ก็คงทำได้แต่วิธี ลอบกัด
นี่เธอ
คงไม่ต้องบอกนะ ว่ามันมีไว้ใช้เรียกของพฤติกรรมตัวอะไร
แกมาที่นี่ทำไม ออกไป ฉันบอกให้ออกไปไงล่ะ
คุณแม่ครับ ใจเย็นก่อนสิครับ
ภู มันเป็นคนทำให้น้องต้องตายนะภู ภูจะให้แม่ใจเย็นนั่งดูมันมางานศพน้องได้ยังไง แม่ทนไม่ได้หรอกแม่ไม่อยากเห็นหน้ามัน หนึ่งฆาตกร
คุณแม่ครับ คุณแม่
ใครกันแน่ที่เป็นฆาตกร นี่ ก่อนที่คุณจะด่าคนอื่น หัดถามลูกชายคนโตของคุณก่อนดีกว่า ว่าความจริงมันเป็นยังไง
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกครับ คนพวกนี้ มาป่วนงานศพ วี ในฐานะที่เราพาสองคนนี้มา พี่ใช้เราแก้ตัวนะ รีบพาเขากลับไป ถ้าไม่อย่างนั้น พี่จะให้เด็กวัดมาลากตัวออกไป
คนไม่มีสิทธิ์มาไล่พี่หนี
ฉันมีสิทธิ์ในฐานะของพี่ชาย จะไล่ใครออกไปก็ได้
พี่หนีก็มีสิทธิ์ในฐานะ ในฐานะ คนที่โดนทำร้าย เหยื่อจากความขี้โกงของคุณ คุณหลอกให้พี่หนีเซ็นสัญญาแล้วส่งคุณวัดไปต่างประเทศ คุณใช้โอกาส ในขณะที่พ่อของฉันป่วย แล้วบีบบังคับให้พี่หนีรับเงินของคุณ
ไม่หยุดนะ
ฉันไม่หยุดฉันจะพูดความจริงทุกอย่างให้ทุกคนได้รู้ โดยเฉพาะไอ้เรื่องที่คุณให้พี่สาวของฉัน เล่นละครหลอกคุณวัด ไอ้ละครห่วยๆไว้ใช้โยนความผิดให้คนอื่น คนอย่างคุณ ก็คงทำได้แต่วิธี ลอบกัด
นี่เธอ
คงไม่ต้องบอกนะ ว่ามันมีไว้ใช้เรียกของพฤติกรรมตัวอะไร
ออนิชา
ไปนะ
ไม่เอาหรอกนะภู
ฉันจะส่ง วี ซี ดี ไปตามรายการโทรทัศน์ต่างๆตามหน้าหนังสือพิมพ์ ให้ทุกคนได้รู้ว่า ไอ้พวกที่เรียกตัวเองว่าไฮโซ มีเงินล้นฟ้า แต่มันมีพฤติกรรมน้ำเน่าแค่ไหน
จะกล้าเหรอ
อืม
ถ้าคุณ ไม่ยอมให้พี่สาวของฉัน ไหว้ศพคุณวัด รับรอง ได้อับอายกันทั้งตระกูล
ก็คนอย่างฉันรักใครไม่เป็น ไม่ต้องมาเห็นหรอกน้ำตา ให้มันตายไปช้าๆกับหัวใจเดียวได้ ไม่ต้องมารู้ฉันเป็นอย่างไร แค่ปล่อยให้ใจฉันมันละลายทรมาน